สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja diy เรามาพับหลอดให้เป็นรูปหกเหลี่ยมกันนะคะ เราก็นำหลอดนะคะสองอัน ตัดให้ได้ขนาดที่ สิบห้า เซนติเมตร สองอัน หรือใครมีหลอดแบบสั้นนะคะ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยไม่ต้องตัด เมื่อเราได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็รีดให้เรียบ วางไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนกรรไกร จากนั้นก็เริ่มพับ สีนี้นะคะ สีเขียว ขึ้นไป สีชมพูขึ้นไป พับขึ้นไปขัดกัน พับขึ้นขัดกัน แบบนี้นะคะ ก็ขัดกับสีชมพูแบบนี้ จากนั้น อันข้างบนนี้นะคะ พับลงมาก่อน เราจะตัดเส้นนี้ เส้นสีชมพูข้างล่าง ตัดออกไปไม่เอา เสร็จแล้ว ตัวนี้นะคะที่สั้นๆตัดออกไป สีเขียวนี่นะคะ ตัดออกไป ไม่เอา เสร็จแล้วตัวนี้นะคะ พับเข้าไปด้านหลัง กลับด้าน ตัวนี้นะคะ ตัวยาวกว่านี้สีเขียว พับมาด้านหลัง ก็เอาตัวนี้ พับมา ก็เหมือนแบบนี้ค่ะ พับตัวนี้นะคะ พับเข้ามา ตัดทิ้งไป ตัวนี้เราก็สอดเข้าข้างล่าง ตัวที่เหลือสีเขียว เสร็จแล้วกลับด้าน ก็จะเหลือตัวสีนี้ เราก็ทำการตัด แบบนี้และสอดเข้าไปด้านนี้ ก็จะได้รูปหกเหลี่ยมแล้วค่ะ
Uh, you go wrong.
Time goes by and I can't control.